สอนวิธีทำเดอะหมุนจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดหน้าจอ 2 ทีแล้วก็ไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับทุกคนครับไปที่ Equipment กันก่อน แล้วก็ไปที่ Character Inventory แล้วเราก็ไปใส่ Helmet Show นะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการออกตัวเร็วขึ้นนะครับทุกคนครับ นะก็ไม่ควรพลาดนะครับผมไอเทมชิ้นนี้ และเราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยด้วยอย่างจอยสติ๊กด้วยนะครับทุกคนครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยครับ ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่สามารถทำเดอะหมุนได้นะครับทุกคน พอต่อจอยแล้วเข้าเกมมาแล้วนะครับ ให้ไปตั้งค่าที่ตัว Roblox นะครับทุกคนจะเห็นตัวตั้งค่า Camera Sensitive ไหมฮะ ปรับไปที่ 2.2 นะครับทุกคนเพื่อในการหมุนเนี่ยที่เร็วมากๆ จากนั้นเนี่ยให้เราจับจอยนะครับ แล้วก็ไปที่อนาล็อก2ข้างนะครับอนาล็อกซ้ายนะครับไปขวาบนนะครับอนาล็อกขวาก็ไปทางขวานะครับทุกคนลองไปทำตามดูครับผมได้แน่นอนฮะ ก็ถ้าใครชื่นชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมกด follow กดติดตามด้วยนะครับผมทุกคนครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube ลุงด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมลุงก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ